สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ปูจะมาลงตัวอย่างบอยแก้ทรงงานแต่งจีบหน้านะคะ บอยแก้ทรงแบบเย็บขางานแต่งจีบหน้านะคะ งานรวมแบรนด์ค่ะ รวมแบรนด์ อ่า นี่มันสว่างนิดนึงนะ เพราะว่าแสงมันสะท้อนแต่ให้ดูสีได้เลยค่ะ เห็นนะคะ งานรวมแบรนด์นะคะ งานรวมแบรนด์ พี่ดำให้ลูกค้าดูพับพับแบรนด์ข้างข้างหลังก็ได้ค่ะ อ่ารวมแบรนด์โดยส่วนใหญ่ก็ Lee Levi's Wrangler Rooster ซี เค อะไรประมาณนี้นะคะ งานรวมแบรนด์นี่อย่าง Rooster นะคะ อ่าเดี๋ยวโชว์ด้านหน้าได้เลยค่ะ โอเค รับเฉพาะออเดอร์โอนจองเท่านั้นนะคะ ไม่วางหน้าร้าน เฉพาะออเดอร์โอนจองเท่านั้น ไม่วางหน้าร้านนะคะ ไม่เปิดให้ลูกค้าคัดนะคะ รายการนี้เราจะรับเป็นงานออเดอร์เท่านั้น เหมือนอย่างกองนี้ที่พี่เห็นอยู่นะคะ เป็นงานออเดอร์ของลูกค้าค่ะ ลูกค้าสั่งมาเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะแพ็คส่งขออนุญาตมาลงคลิปรีวิวให้ชมกันว่างานเป็นแบบไหน ขั้นต่ำเพียง ยี่สิบห้า ตัวเท่านั้นนะคะ ขั้นต่ำเพียง ยี่สิบห้า ตัวเท่านั้น หลังจากลูกค้าโอนนะคะ เราจะเปิดกระสอบทำทรงทำจีบ ใช้เวลาประมาณ สามถึงเจ็ด วันโดยประมาณค่ะ สามถึงเจ็ด วันโดยประมาณ ขายดีค่ะ สีดำขายดีมากนะคะ ตอนนี้ขายดีมาก อ่า ลีนะคะ รวมแบรนด์ค่ะ รวมแบรนด์ยุโรปนะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งไซส์ได้ อย่างเช่นของลูกค้าท่านนี้ แจ้งไซส์มาตั้งแต่ เอว ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก นะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งได้ ลูกค้าบางท่านต้องการ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ ยี่สิบ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง อะไรอย่างนี้นะ ลูกค้าสามารถแจ้งไซส์ได้เลย ขั้นต่ำเพียง ยี่สิบห้า ตัวเท่านั้น รับเฉพาะออเดอร์โอนจอง ไม่รับจองปากเปล่านะคะ ไม่รับจองปากเปล่า รับเฉพาะออเดอร์โอนจอง หลังจากโอนเปิดกระสอบ ทำทรง ทำจีบ ประมาณ สามถึงเจ็ด วันนะคะ นี่นะคะ แต่งจีบด้านหน้านะคะ แต่งจีบข้างหน้า สวยมากๆค่ะ รวมแบรนด์นะคะ รวมแบรนด์ โอเคค่ะ ให้ดูกันคร่าวๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องรีบแพ็คของ แบรนด์ต่างๆก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ ลี รูสเตอร์ ลีนะ อ่า อ่านะคะ รีวาย Wrangler Wrangler ป้ายหนังนะคะ นี่รีป้ายหนัง รีป้ายหนัง ขั้นต่ำยี่สิบห้าตัวนะคะ ขั้นต่ำยี่สิบห้าตัว พระสินค้า ขั้นต่ำยี่สิบห้าตัว ขอโทษค่ะ ขั้นต่ำยี่สิบห้าตัวนะคะ ขั้นต่ำยี่สิบห้าตัวรับเฉพาะออเดอร์ โอนจองเท่านั้นนะคะ ไม่วางหน้าร้านนะคะ ไม่วางหน้าร้าน ทางร้านจะคัดให้ คัดให้แล้วก็ทำให้เลย ตามที่ลูกค้าเห็นเลยนะคะ นี่ กองนี้ ลูกค้าสั่งไว้นะ ก่อนที่เราจะ แพ็คส่ง ก่อนที่เราจะแพ็คส่ง เราก็ มาลง ให้ดูกันก่อนเป็นตัวอย่าง โอเคค่ะ